สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะมาต้มมาม่าเกาหลีนะเจ้า ก็จะเป็นมาม่าแบบน้ำนะเจ้าวันนี้ ก็จะไข่หีบน้ำซุปหน่อยนะเจ้า อันนี้พอดีว่าอันแม่ส่งมาฮื้อนะเจ้า ที่บ้านเฮาที่จริงก็มีขายนะเจ้า นี่เจ้าก็จะเป็น SHIN RAMYUN NOODLE บ่ฮู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเจ้า ภาษาอังกฤษก็บ่ถนัดนะเจ้า <laughs> สไปซี่นี่เผ็ด <laughs> เอามา มาเริ่มทำกันเลยเจ้า นี่แม่กิ๊ฟก่ออันจะต้มทีหนึ่งสองซองนะเจ้า ก็จะใส่น้ำประมาณสองถ้วยนะเจ้า เราก็จะเปิดเตากันก่อนนะเจ้า พอน้ำเดือดแล้วแม่กิ๊ฟก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเจ้า เราต้มสองซองก็ใส่สองซองเลยเจ้า จากนั้นก็ใส่ผักอบแห้งลงไปเจ้า ก็จะมีแบบต้นหอม ต้นหอมแครอทแล้วก็น่าจะเห็ดหอมนะเจ้า มีแห่น้อยนะเจ้า ให้ผงละลายกันดีก่อนเนาะ น้ำเดือดปุ๊ดๆแล้วนะเจ้า เราก็ใส่มาม่าลงไปเลยเจ้า ใส่เส้นลงไปเลย ใส่ให้หมด อืม เราก็พลิกกลับด้านนะเจ้า เพราะว่าหม้อของเราปากกว้างเนาะ น้ำมันบ่ท่วมเส้นนะเจ้า เส้นเริ่มคลายตัวแล้วเจ้า นี่ ก็จะต้มประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะเจ้า จะต้มนานกว่ามาม่าปกติแค่น้อยเนาะ เส้นเปิ้นก็จะเหนียวนุ่มเนาะ เส้นใหญ่ๆนะเจ้า เส้นของเราก็ได้ตีแล้วนะเจ้า สังเกตเส้นก็จะเป็นสีเหลืองๆใสๆนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปิดเตาเลยนะเจ้า เส้นก็จะนุ่มพอดีนะเจ้า มาเจ้าหลังจากตีดูวิธีทำการต้มมาม่าเกาหลีของแม่กิ๊ฟแล้วนะเจ้า เราก็มากินกันเลยเจ้า อันมาม่าสองซองเนาะ บ่ฮู้จะหมดหรือเปล่านะเจ้า นักขนาด อื้อหือ อู้ ควันออกมุ่งๆฮ้อนๆอยู่เลยเจ้า อืม <laughs> เส้นยาวมาก อืม เปื้อนๆดู อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มมากนะเจ้า แล้วก็อันรสชาติเผ็ดกำลังดีเนาะ กลมกล่อม มาม่าซองแดงนี่อร่อย เคยกินหลายรอบละเนาะ อืม จะเป็นรสชาติที่ชอบเลยเจ้า อันซองแดง เป็นแบบน้ำเนาะ ถ้าเป็นอันแบบแห้งก็จะชอบซองดำเผ็ดพอดี อืม ควันออกมุ่งๆ <laughs> อืม แซ่บ อร่อย อืม พอควันก่อนจะยาวไปไหนเส้น <laughs> จะมีเห็ดหอมอบแห้งด้วยเจ้า หีบน้ำให้หน่อยก่อน น้ำก็จะสีแดงๆแบบนี้ อืม ขอกินน้ำให้หน่อย <laughs> กินไปก็เผ็ดอะละเจ้า บ่อดเผ็ดแต่ชอบกินเผ็ด <laughs> ชอบรสชาติแบบนี้ อืม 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 อร่อย อืม แม่กิ๊ฟก็กิ๋นอิ่มแล้วนะเจ้า มาม่าเผ็ดเกาหลีนะเจ้า อิ่มขนาดกัดขนาดเนาะ เพราะว่ากิ๋นตึงสองซองนะเจ้า ที่จริงซองเดียวก็ได้เยอะขนาดละเจ้า <laughs> แต่เฮาก็แบบว่าอยากเข้าเนาะ เฮาก็ลองต้มสองซองพอ บางเตื้อซองเดียวก็บ่อิ่ม สองซองก็กัดเกินไปนะเจ้า <laughs> แต่ถ้ากิ๋นตอนอยากเข้าแต๊ๆก็กิ๋นได้นะเจ้า เผ็ดก็เผ็ด ลำก็ลำเนาะ <laughs> ก็วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟเนาะ ก็ขอบคุณตี้อันติดตามรับชมแม่กิ๊ฟมากๆนะเจ้า ขออภัยตี้กิ๋นมูมมาม กิ๋นบ่สุภาพอย่างใดก็ขอสุมาตวยเจ้า ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย